อ๋อเหลือเอาท่อไอ้ท่อสีเขียวครับพี่เดียวเหลือสองตัวเลย
เดี๋ยว
สีเขียวอ๋อ
ท่อขับ ทิ้งไว้จน เป็นลูกสูบติดแล้วมั้ง
อ๋อ ไม่ติดถ้าน้ำมันเครื่องอยู่อะ
ช่างตายตามช่างเลย
ฟาร์มเนี่ย
ไอ้คนต่อท่อ
อ๋อ
ตายแล้ว น้องไปทำบุญมายังนะ
ไปนะครับ
ครับ
น้อง น้อง แกไปทำอะไร
ทำบุญ
สงสัยทำไม พื้นที่มันก็เท่ากันตัวนี้ หรือ อ๋อหรือว่าพี่เดียวขยับไปข้างหน้าเนี่ย ขนาดไม่พี่เดียว ขนาดนั่งกับพี่กิตขนาดแกจับไปข้างหน้าแบบเนี้ยมันยังนั่งไม่ได้นะ มันติด เออพอแล้ว
สานี่ไง มันมีช่วงอืดใช่ไหม
ฮะ
มันมีช่วงอืดไหม
มี
ต้องอยู่ในมันแล้วก็ขับไป
พี่กิตบอกอยู่
ขับแล้วมันถ้า เนี่ยถ้าเราหยุดแล้วไอ้เครื่องมันเบา
อ่า
แล้วเราไปขับใหม่ บางทีมันอืดเนี่ยพอเราไปขับใหม่มันเนี่ยมันอืด
อ่า
อืดแล้วเราต้องหยุดใหม่
อ่า
แล้วมาขับใหม่
ใช่ครับ พี่กิตบอก มันจะมีช่วงช้านะอืดนะ นอนนู่น2 เดือนเลยจาน
ป้าไปให้แล้ว
ฮะ
ป้าไปให้แล้ว
ไปแล้ว
แกมาแล้ววันนั้น
มาแล้วออกไปตี 5เอาไปให้ไงไม่โทรบอกเดี๋ยวแกชวนอยู่ เดี๋ยวแกพักผ่อน ชวนไปนอนนู่นอยู่3 คืนงอไม่เอาอะ เดี๋ยวมารับมา ไกลเกิน
เขื่อนนะ
ฮะ
ใกล้เขื่อนนะ
อำเภอพนมนะ
ฮะ
โอ้ยบรรยากาศอย่างดี พี่เกศแกส่งรูปมาให้ดูหน่อยเว้ยส่งมาอีกอ่ะ
สวนทั้งนั้นนะ
สวนพวกสวนทุเรียนสวนพวกนั้นเหรอ
ไม่นั่นไม่ใช่ไกลกับเขื่อนนะ
บ่
นอนในเขื่อนเลย ทำไมแม่แฟนมา
ฮะ
ทำไมแม่แฟนมา
แฟนมานี่อ่ะ มาแล้วจะเอารถไหนเที่ยว
รถมา รถมาเลย
ฮะ
เอารถมาเลย
โอ้โห
แม่
ไม่ใจรักขนาดนั้นพี่เดียวไกลเกินพี่
กลับมาเองเลย
ฮะ
นั่งเครื่องเลยไปกลับมาเองเลย
ผมได้ไปครับ ไปหาดีกว่า ชอบท้าทายดิ โอ้ยทำอะไรอีกวะเนี่ย รถมีเยอะแต่ไม่อยากไปไม่อยากให้มา มาเดี๋ยวไม่สบายใจ ฮะ มาเดี๋ยวไม่สบายใจเดี๋ยวเห็นโน่นเห็นนี่ว่าผู้หญิงอยู่นั่นอยู่นี่อีกละ พอระแวงเป็นเรื่องเป็นราวอีกไม่เอาไม่เอา คนรอพี่เดียวมันลำบากผู้หญิงมันถึงอ่ะ ไม่เหมือนคนอื่นนะ ไม่ได้ไม่ได้ แฟนก็ทำเหมือนผัวตัวเองรอนี่แหละ อย่านะเมาเหล้ามาเสร็จหมดนะพี่เดียวเนี่ย เมาเหล้ามาเสร็จหมดเลยเนี่ย โอ้ลำบากเนาะสายไฟนะครับพี่เดียว โอ้ มีควันตัวนะไอ้เหี้ย เอาไปต้มตรงนั้นนะครับพี่เดียว
ว้าย อะไรวะ
ต้นเสามันหักแล้ว
ฮะ
หักแล้ว เสามันหักอยู่แล้ว
เออแต่สายกัน
ไม้ไผ่อยู่ทะเลสงสัยจะพัดเข้ามาเยอะ แล้วไอ้ไม้ไผ่นี่เขาทำอะไรครับพี่เขาปักเป็นแนวอะไรครับพี่เดียว
กันคลื่น
มันกันอยู่อะ
คลื่นไม่รู้ แต่ห้องได้ออกอ่ะ
ฮะ
กันคลื่นได้ไม่รู้แต่ว่า ได้ห้องอ่ะ
อ๋อ เออเข้าใจ ใบบ้านน้องไม่มีแล้วครับพี่
อะไร
ใบ
นี่
ผมไม่ใช่สังเกตไปวันก่อนนะ ไปเอาวะ
ไปไหมเดี๋ยว
ฮะ
ไปไหม
ฮะ
ไปไหมอ่ะ
ไป สรุปเอาด้วยไปต้นท่อมเนี่ย ต้นละ50 บาทเนี่ย
เอา
ฮะ
เอา
เอากี่ต้น
ต้นแค่ไหนอ่ะ
ต้นเท่าประมาณ10 เซนเนี่ย
มีรูปไหม
10 เซน
ต้นต่อหรือต้นพ่อ
ต้นปลูก ต้นเพาะ
มีกี่ใบอ่ะ
เป็น ฮะ
มีกี่ใบแล้ว
สี่ห้าใบเนี่ย
ซื้อของใคร
เออพี่เดียวไม่รู้จักหรอก
เอามาสองต้น
เอาสามนะ
สองพอ ช้ากว่าได้กิน
เดี๋ยวมาให้
หาต้มหมูดีกว่าติดได้กินเร็ว
ข้าวหมูนะ
ต้มนา
กินเร็วกว่าครับพี่เดียว
ไม่กี่วันก็ได้กินแล้ว
ว้า กับเราปลูกขึ้นเป็นต้นแบบนี้ขึ้นไปมันช้ากว่าเหรอ
เช้ากว่าจะ โตดูก่อนนะตั้งแค่ไหน ตอนนี้ในทุ่งก็ไม่มียังขุดกันหมดนะ ต้มนา ได้ต้นใหญ่ๆมาต้มนา ได้เป็นกอมาเลยไปนะขุดมา แล้วก็ปลูกติดได้เลย
อ๋อ
ขุดมาติดดินมาแล้วก็ ติดได้เลย
เนี่ยก็เอารถอองไปนะ
ก็น้องบอกอยู่มีก็เอาเต็กไมโครเล็กไปขุดเลย
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ที่ไหนมันไม่มีแล้วในทุ่ง
ไม่มีได้ไงถามผมนี่
ไหนอ่ะ
ดงมันหมดเลยผมอยู่นั่นหลังฟาร์มหนึ่งอะทางไอ้เข้าชมทานนะ
ที่เขา
ไม่ใช่ที่เขาที่ฟาร์มสามครับ ท
อ๋อี่
ฟาร์ม ที่เขาได้ไง
ไอ้ หลังวัดจันทร์นั่นน่ะ
นะ
เข้าทางอบตแล้วน่ะ
ใช่ ที่ฟาร์มครับเขียน
เข้าได้
หาเข้าได้เข้าได้ผมนี่ไปมาแล้วพี่เดียว นั่นแหละเลยชวนนะถ้าจะเอานะ
ขุดกับคนมานี่
ไม่เอาไม่เอาคนเอาต้นใหญ่มาเหมือนพี่เดียวบอกแล้วมาขุดแล้วเอารถ
ได้ต้นแค่นี้ก็จะได้แล้ว
โอ้ บ่
แต่ถ้าได้เป็นกอมันดีต้นเป็นกอตัด แล้วก็ขุดมา
ไปสักวันไหมครับพี่เดียว
แล้วไอ้มันมีหลายกิ่งใช่ไหมถ้าเป็นกอ
อ่าอ่า อ่า
ตัดดีติดได้ทุกกิ่งเลย
ไปสักวันไหม
ไป ไม่ได้เข้าไปดูในรุ่นเลย ตอนนี้ไอ้นั่นเขาก็ขายแล้วดอกมัน
เออขายได้หมดแหละคนไม่รู้ก็ซื้อไปละปะเนี่ย
ดอกมันให้เอามาป้อยเอง ไม่ดอกเขาไอ้ทำไม่เรียบร้อยแล้ว
ไม่ติดเหมือนเดิมแหละคนอ่ะ
เขา
คนทำไม่เป็นก็ไม่ขึ้นเหมือนเดิมครับพี่เดียว
เอามาปลูกดินเปียก ดินเป็นดินน้ำเลย
ครับ
เขารับประกันกี่อาทิตย์ไม่แต่
พอแล้วพอแล้วไม่ต้องเอาสวย โอ้ยพี่เดี๋ยวยกออกไปโอ้ยกออกแล้วพาไปด้วยเลยอ่ะ
ไม่ลากออกมาข้างนอกนะ
อ๋ออ๋อ
เขาได้มาซ่อมนะ
ทีนี้แล้วก็เสร็จเลยวะเนี่ย
แต่ ปิดก่อน เนี่ยย
ฮะ
ก
ว่า
กันเหลืองนี่
ขออะไร
สวยนะเนี่ยเอาไปใส่นั่นน่ะ ที่พอเราเอาใบออกนะมีต้นแล้วนะ
ครับ นอกขุดแบบนี้ลงไปแล้วตัดมาพี่เดี๋ยวเนาะ มันโผล่เล็กเนาะ ผมว่าต้นเท่าแขนเนี่ยพอดีสวย
เขาต้องตัดใบไว้ก่อน
ผมว่าต้นเท่าแขนพอดีสวยพี่เดียว
สายที่เขาต้นที่เขาขุดเขามาตัดใบทิ้งก่อน แล้วก็ค่อย มาขุด ตัดใบให้ใบใหม่ออก นองมาแล้ว
แล้วใช้รถลากมันก็เสร็จแล้วตัว
นองมาแล้ว
เฮ้ยพี่เดียว
ฮะ
ใช้รถลากมันก็เสร็จแล้วตัว
อะไรนั่นน่ะ
เออ
ไม่มันตั้งไว้นานแล้ว
ตัดแต่หญ้าอยู่พวกพี่เองเดีย
ฮะ
ฮะ ตัดหญ้าทั้งวันเสร็จแล้วนะ น้อง ส่งมาตั้งแต่เมื่อเช้าหนู เอาครับเหลืองานสุดท้ายครับพี่น้อง งานหมูหมู งานทะเลหมดเนี่ย นี่ ผู้จัดการเราก็มาแล้วหนูของเราก็มีผู้จัดการเหมือนกันนะพี่น้องนี่แหละอ๋อ เห็น1870ตกใจอีกแล้วเนี่ย ขออนุญาตไม่รับนะครับขออนุญาตเด้อ มันจะตัดครับพี่น้อง อันนี้บางคนโอ้มันเป็นรถตัวนี้ โอ้ ของแท้ตัวนี้ นี่ครับงานสุดท้ายครับพี่น้องลากออกมา ภาษานี้เขาเรียกเครื่องอะไรพี่เดียวเนี่ย เขาเรียกเครื่องอะไรเนี่ย เครื่องสูบน้ำ
โอ้ยตกบ่อไหมนั่นน่ะ
ไม่ตกไม่ตก
โอ้รถ ชิบหาย
เข้าเกียร์ไว้เลย เข้าเกียร์ไหม เอามา โอ้
ล้อหมุนไหมอ่ะ
นั่นแหละผมเลยถามไม่ม้วนเข้าเกียร์อยู่
ปิดเกียร์แล้วมาล้อไม่หมุนหรอ
สั่งแล้วสั่งแล้ว จัดวะ
เกียร์ตายอ่ะ เฮ้ย
เออ มันต้องง่ายมันไม่ยากขนาดนี้แล้วเนี่ย ยังเข้าเกียร์อยู่พี่เดียว เอ้ยมาแล้วเนี่ย ลากมันคือยากแต่ เนี่ยครับลากมาแล้ว ว้า มองหลังครับมองหลัง โอ้เผาคือของแท้เท่านั้นนะ เผาแยงจริงเนาะ โอ้ เกิดยังดีเนาะแต่เขาไปเอาไปซ่อมเนาะ งานสุดท้ายครับของวันนี้พี่น้อง นี่พี่เดี๋ยวขี่มอเตอร์ไซค์กลับกับผมให้น้องขี่รถเมคโครกลับมาเลย นี่ครับตะแกมาอีกแล้วนี่ ตะแกไม่เห็นผมแล้วเนี่ย เวียง อ๋อจะลากไปซ่อมเลยครับพี่เดียว
ไม่ลากไว้ตรงนี้นี่
โอ้
ปีก็ตั้งไว้ อยากเสียน้อย
เสียดายเนาะ
ตีวงก่อน
ฮะ
ตีวงมัน10 ล้อ
ยิงกับพ่วงเนาะ โอ้ยยางก็แบนอีกบาทเนี่ย
เฮ้ยมอเตอร์ไซค์อยู่ไหนวะ
เขาไปแล้วไปแล้ว ถ้าชนน้องวิ่งมาบอกแล้ว เนี่ยลากมาแล้วครับ นี่ใกล้แล้วใกล้แล้วงานสุดท้ายพี่น้องเสร็จแล้ว สิ้นสุดภารกิจครับ ถอยหลังถอยหลังตีวงเหมือนรถพ่วง โอ้โห เวียงเลยพี่เดียว
ฮะ ลากไปเลย
แอบตรงไหนเนี่ย แอบข้างเนี่ยพี่เดียว เดี๋ยว โอ้ดูอัพกองหลังเต็มเลยพี่น้องให้กำลังใจอาจารย์ นี่ เท่อีกแล้วแต่งตัวเท่อีกแล้วเนี่ย
ประมาณนี้ ลากกว่าตังวันนี้วะ
นู่นตรงนี้เดี๋ยวรถยนต์เดี๋ยวต้องกลับหัวตรงนี้ได้ใช่ไหมต้องลากไปนู่นใช่ไหม
โอ้ ยากแล้วบัดนี้
ไม่ก็เดี๋ยวครับ กะข้าวไปลากไปนู้นต้องเดี๋ยวไม่โกกับเวียนออกหลังนั้น
ก็ได้ เออได้แหละเราเวียงไปนี่ก่อนเวียงไปนี่ก่อนแล้วรถเราไปนู่น แล้วไปโกเวียน เป็นหลุมไปเลยก่อนนั้นไปได้
บอกแบบนี้นะ
ใช่นั่นแหละกำลังจะทำ นี่แหละ โอ้ต้องไม่พ้นเลยพี่เดียว ต้องไปนู่นอีกนะเกือบถึงนองแล้วนะ พ้นบ่เนาะพ้นบ่เนาะโอ้พ้นตัวนี้ โอ้
เอาไฟอ่ะบอสมาเอาไฟอ่ะ
พ้น
ตอนพี่กับโบล่า
โอ้ย เชื่อแล้วเชื่อ โอ้หัวลากของจริงอ่ะเชื่อ เนี่ย กองเชียร์เยอะแท้เนี่ยพี่น้องดูครับ นี่เสร็จแล้วเสร็จแล้ว โอ้ แกเราเท่อะ ไว้ไหนอีกเนี่ย นี่ครับลากมาแล้วพี่น้อง เห็ด มือเท่าแกสั่งแล้วเอาไว้ไหนนี่ไกลแท้พี่เดียว เอาไว้ไหนกันเนี่ย
นี่ไงมา
อ๋อ เรียบร้อยครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับเนี่ย โอเคพี่น้องจบงานครับพี่น้องเตรียมย้ายรถย้ายทินครับฐานทับเนี่ย ครับฐานทัพนะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามไปต้าเมคโคสเมิงด้วยพี่น้องนะครับ
ใส่นะใส่นะไอ้นั่นขึ้นไปข้างบนแล้วเปิดใส่เนี่ยนะ
นี่ นะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยครับเสร็จแล้วครับผมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ